สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้บ้านแสนสุขนะคะ วันนี้พี่บัวจะพาทุกคนมาเปิดตู้อบบอนสีของพี่บัวค่ะ แต่ได้จริงๆ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปก็จะเห็นว่าบอนสีที่เอามาไว้ในตู้นี้นะคะ เป็นบอนสีที่ต้องการการดูแล ไม่ว่าจะเป็นบอนสี ขนาดน้องน้อย ขนาดเบบีหรือว่าบอนสีที่เราเพิ่งผ่าหัวนะคะ อย่างต้นนั้น ผีเสื้อสมุทรนะคะ ถ้าทางจะต้องตัดใบทิ้งหมดนะคะ เพราะว่า ตัดหัวเขาไปเยอะนะคะ ตัวนี้ ผีเสื้อสมุทรมีอยู่2กระถางนะคะ กระถางแรกที่ตัดน่ะ ตัดไปนิดเดียว หัวก็เหลือเยอะเขาก็เลยต้นแม่ก็เลยยังสดชื่นไม่ตาย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ พอดีเขี้ยวเขาเต็มมากนะคะ เฉือนไปเฉือนมาก็เหลือจอมนิดเดียวนะคะ ต้นแม่ก็เลยค่อนข้างจะ ต้องทิ้งใบหมดนะคะ แต่ว่าไม่ตายนะคะ เพราะว่า มีเนื้อส่วนของหัวเหลือเยอะอยู่นะคะ เป็นความโลภนะคะ <laughs> อยากได้ชิ้นผ่าเยอะๆ แต่ถ้าเป็นพวกไม้จอมเนี่ยอีก 3-4 เดือนเราก็ ตัดได้อีกรอบหนึ่งนะคะ มีหัวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ จริงๆมันมีทั้งหมด8ใบนะคะ แต่ว่าจู่ๆนางก็ทิ้งใบไปทีละใบ2ใบ ตอนนี้นางเหลืออยู่แค่3 แล้วก็แทงหลอดใหม่มา1นะคะ อันนั้นใบเก่าจิ้วริ้วนะ ยังไม่หลุด นะคะ ส่วนตัวนี้พอเข้ามาอยู่ในตู้อบนางฟื้นค่ะ บอนสีพิษณุโลกเก่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะ แต่ว่า จะไม่ใช่พิษณุโลกใหม่ที่เขาเล่นกันนะคะ ตัวนั้น ตัวใหม่จะเป็น ใบสีใบมันจะออกลายๆนะเวลามันกัดสีเต็มที่ แต่ตัวเก่านี้จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู ก็หวานเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมี แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนรับตัวนี้นะคะ ก็เลยกะว่าจะเลี้ยงไว้ ดีไม่ดีมันอาจจะสูญพันธุ์ไปก็ได้ อาจจะเป็นเราคนเดียวก็ได้นะคะ ที่มีแบบเก่า <laughs> ทุกคนเล่นแบบใหม่ ตัวนี้หงเหินค่ะ รับมาตั้งแต่เป็นเบบี ตอนนี้น้องกัดสีเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ขายอยู่นะคะ หงเหินถ้าใครสนใจ เราก็ปล่อยต่อนะ ซื้อมาตั้งแต่ตัวกระปิลิดเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดของวิมานไม้นะคะ นางมีชื่อว่า นางฟ้าค่ะโอ้ขาวสะอาด นางฟ้าเป็น บอนที่แผงมาจากการผ่าชิ้น บอนสีอัปสรสวรรค์นะคะ ไม่รู้มันจะมีป้ายมาไหมหรือจะเป็นแค่ขาวแบบนี้ตลอดไปก็ไม่รู้นะคะ จริงๆถ้าเป็นอัปสรสวรรค์นางก็จะ ป้ายสวยเชียว ส่วนตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้เคยเอาให้เพื่อนๆหลายคนดูมีแต่คนทายว่าไก่นะคะ ลายมันจะเหมือนพวก บอนสีตับไก่ต่างๆของไทยนะคะแต่ตัวนี้เป็นบอนนอกนะคะบอนอเมริกาชื่ออัลฟานะคะ อัลฟา นี่กรุงไกเซอร์กัดสีสวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นนางวารีนะคะนางวารีเป็นตับพระอภัยมณีนะคะบอนสีตับพระอภัยมณี อ้อลืมบอกว่า ผีเสื้อสมุทรก็เป็นบอนสีตับพระอภัยมณีเหมือนกันนะคะตอนนี้วิมานไม้ก็เลยมีบอนสีตับพระอภัยมณีอยู่2ตัวก็คือผีเสื้อสมุทรแล้วก็นางวารีนะคะ นางวารีจริงๆถ้าเป็นชื่อในวรรณกรรม ในวรรณคดีสุนทรภู่นะคะจะใช้ลอลิงนะคะไม่ใช่รอเรือแต่ว่า ตามชื่อบอนที่ตั้งมาต่างพากันใช้รอเรือหมดนะคะก็เลยเรียกนางวารีแต่ว่าถ้าเป็นนางวารีจาก วรรณกรรมพระอภัยมณีของสุนทรภู่จะสะกดด้วยลอลิงนะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สีเบญจรงค์ค่ะกำลังกัดสีสวยเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่นะรู้สึกว่าเขาต้องการเปลี่ยนกระถางสตรอเบอรี่สตาร์สตรอเบอรี่สตาร์ตัวนู้นเดี๋ยวจะลองขยับเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปได้นะ นี่นะคะ เป็นน่าจะเป็นบอนนอกตัวนี้ไม่ใช่บอนไทยนะคะก็เลยไม่ได้ขายนะคะแต่ว่านางก็สวยดีเนาะ นู่นพวกโน้นจะเป็นลูกไก่ต่างๆนะคะซื้อมา ผ่าเองก็มี ส่วนสีชมพูนี่เป็นบอนสีตับเก่านะคะ บอนสีเก่าไม่รู้ชื่อนะคะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรถ้าเพื่อนๆรู้ชื่อบอกหน่อยตัวนี้ ซื้อมาแพงอยู่นะแล้วก็สวยอยู่แต่ว่าไม่รู้ชื่อ แอนผีเสื้อสมุทรของเรากำลัง ออกใบแล้วนะคะ2ใบ เดี๋ยวจะได้เปิดขายรอบใหม่แล้วตอนนี้ลูกผีเสื้อสมุทรโตไม่ทันนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้กัดสีแดงสวยมากเลย โตเร็วมากๆนู่นก็ลูกไม้อีกอันนึงนะคะ ลายพร้อยเลย สองกระถาง โอเคจ้า เอา พาเพื่อนๆมาดูบอนสี ที่ เอาไว้ในตู้อบบอนสีนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็เลยบางต้นที่ราคาแพงแล้วก็เอาเข้ามาไว้ในตู้ก่อนนะคะ เพราะว่าข้างนอก บางวันลมมากนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีบอนสีตัวใหม่ๆจะเข้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพี่บัวด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า